สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาให้ทุกๆคนชมวิวสวยๆ แล้วก็ดูดอกบัวไปด้วย ดอกบัวอยากบอกว่าสวยมากเลย และแบบบานเหมือนแบบ ซิต้าไม่เคยเห็นมาก่อนเลยว่าดอกบัวมันสวยขนาดนี้ได้เลย ทุกๆคนก็เห็น โอ้โห ดูดอกบัวสวย สวยมาก อยากจะบอก ถ้าเพื่อนๆอยากจะไปดูหรือว่าไปชมดอกบัวแบบสวยๆแบบนี้ก็ ต้องไปหน้าอื่นด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้หน้าดอกบัว กำลัง ดอกบัวกำลังไม่บานเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าก็มีนิดนึงที่ดอกบัวเขาบานได้ ใช่ ซิต้าไปกับครอบครัวนะคะ แล้วก็มี
ตั้งแต่เดือนธันวา
เป็นเรือเล็กๆลำนึง
เมษา
แล้วก็มีคนที่เขาพายเรือให้เรา แล้วก็ให้ไปชมวิวสวยๆ แล้วก็ใช่แล้วค่ะ
เมื่อปีที่แล้วอะเนาะ
มีนก ม
ก็เป็นบางปีบางปีนะ
ี แมงแมลงป่อ มี ดอกบัว <laughs> ที่ทุกๆคนเห็นอยู่นะคะ
ยังไม่หมดไป
แล้วก็มีภูเขาสวยมาก
ร้าน
สวยมากๆเลยนะคะ
เดือนนี้ก็เริ่ม
ภูเขาแบบ
เยอะ
เหมือนอยู่ในโลกในฝัน
ครับ
หรือว่าอยู่ในหนังเลยอะค่ะ หนังแบบแท้ๆเลย เพราะว่าถ้าจะดู ภูเขาแบบสวยๆก็ต้องไปที่นี้อะค่ะ เพราะว่า ภูเขาแบบ
กินไม่ค่อย
สวยมากนะคะ เพื่อนๆก็ชมภูเขาได้แบบนี้อะค่ะ